ถึงจะลง YouTube ได้
ถึงไอ้ทางบริษัทมันจะดึงเราไป
ใช่
โดยอัตโนมัติเลย
อ่า
ไอ้100 200 200
ไม่ไม่มีผล
ไม่มีผล
ดูเราเป็นแสน แสนขึ้นไปอ่ะ
ผม200,000 กว่านะ
อ่า นั่นแหละดูอ่ะ
200,000 กว่า
นั่นแหละ
ไหนกว่าถึงมันถึงจะดึงเข้านะ
อ่า ดึงเครื่องคุณไอ้แชร์ไปเครื่องของคุณแค่อะไรนะไอ้อะไรไอ้เครื่องคุณอะไรนะ นี่ไอ้นั่นแชร์ไปเครื่องนั้น
ต้องเป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนเฟซเป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนเฟซใช่ไหม
เฟซอ่ะ
เป็นอยู่เป็นอยู่
เป็นเพื่อนเฟซแชร์ไปด้วยแชร์ไปให้แกด้วย
ครับ
แชร์ไปให้เพื่อนเฟซด้วย
สาธุ
เราก็เป็นเพื่อนเฟซแชร์มันเป็นเพื่อนเฟซกันใช่ไหมอ๋อแล้วถึงได้บอก
ดึง แต่เราได้ดูใน ได้ดู เรื่องนี้คนอื่นได้ดูก็ ทางนี้นะ
เดี๋ยวคนมากดไลค์กดแชร์เยอะแยะ
ก็นั่นน่ะเดี๋ยวต้องเอาเครื่องของอาจารย์เบอร์โทรอาจารย์เนี่ย ผมถึงจะลูกศิษย์เพื่อนในเฟซอาจารย์ถึงจะดูได้
โอ้ยไม่ได้มาเลย
นี่ไลฟ์
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ดู
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปลิงก์ที่หลังได้
ทั่วโลกก็โอเค
บางทีทีหลังก็ได้
เออแปะลิงก์
มันจะได้แชร์กันถึงหัดกันไม่จะได้นั่น
ครับ
ใช่
เดี๋ยวไปลิงก์ที่หลังได้
ชาร์จไฟไปเลยชาร์จไฟไปเลย
ก็ตรงนี้นะจ๊ะ
ตั้งตรงนี้ก็ได้
ก็ดูโฟกัส
ใช่เลยใกล้ข้างเลยอัด
เห็นป่ะ ห่างๆพัดลมนะเดี๋ยวเสียงดัง
ไม่ใช่เดี๋ยวปิดพัดลมเอาปิดพัดลมเอาพัดลมแรงเข้า
ปิดพัดลม ปิดพัดลม
ตอนนี้เดี๋ยวจะไลฟ์สดนะอาจารย์นี่แน่จะพูดเรื่องวิญญาณนะครับ
เปิดแอร์เลย เปิดแอร์เลย
คนเลยนะจ๊ะ
เอาทางนั้นมาทางนี้จะมาเห็นเราจะได้เห็น
กลับหน้ากล้องกลับหน้า
เอาละ
เวลาไลฟ์สดเนี่ยมันต้องอย่างเงี้ยมีคนมาดู
เปิดแอร์ด้วยเปิดแอร์ด้วยดูเปิดแอร์ด้วยเปิดแอร์ด้วยเปิดแอร์ปิดประตูเปิด
เปิดเหรอ เปิดเหรอ
CF
แอร์
ก็ได้ CF ได้ แฟนคลับ
เอาไอ้สายไอ้แบตมาใส่เดี๋ยวนี้เนี่ยดูกลัวแบตมันหมดมีไหมมีทาง
อันนี้เหรอ
แบตถอดออกสิ ชาร์จไปหรือเปล่าไม่รู้คืน
ต้องลอง ไม่แน่ใจมีไฟบอก
ชาร์จก็ดึงลากสายยางมานี่เนี่ย มีแบตไหมอยู่นี่
2 ขีด
สองขีดแล้วลากสายยางเราเอานั่นมาใส่ที่เลย
2 ขีดก็หมดแล้วแป๊บเดียว
เสียบไฟไปเลย
เจ็บ
เสียบไฟไว้เลย
ฮัลโหล
แท็บเล็ต
เดี๋ยวเรา
ลากสายยางมานี่
เอ้ยไม่ทีวี
เอานี่ไปนี่
สายไฟมานี่ เอานั่นไปนู่นก่อน
ดึงไปเลย ใส่ไปอันนี้ไม่พอแล้วไม่ต้องใส่อ่ะยกไปนู่นยกไปนู่นเลย
เดี๋ยวไป นั่นละ
ยกไปอ๋อต้องมีที่เสียบ
สายไฟข้างบนมา
ไปอีกหมุนไป
สายไฟข้างบนนั่นก็ได้
ไม่ใช่เดี๋ยวแต่ไม่ได้ไม่ยอม
มันต้องแน่นอน อันนี้ก็
แต่เดี๋ยว
อย่างนั้นก็ได้
อาจารย์
มา
พูดเลยมาอาจารย์พูดเลยว่าตอนนี้ขนาดนี้
เห็นไหม
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักลูกศิษย์ลูกหาทุกๆคนครับ นะคนที่ติดตามเณรแอร์ด้วยครับวันนี้มาไลฟ์สดครับนะฮะให้ลูกศิษย์ลูกหา รู้ว่าเณรแอร์มาแล้วอยู่บ้านครับอยู่สำนักที่หมู่บ้านปิเจริญโครงการ3หมู่บ้านปิเจริญครับ ใครสนใจก็มาได้มาลงหน้าทองสักษาลิกาลิทองสักเสกเลขยัน นะกดไลค์กดแชร์ดีครับใครจะดูดวงชะตาหรืออะไรกดไลค์กดแชร์5ไลค์5แชร์ครับ วันนี้มาไลฟ์สดครับจะมาบรรยายให้ฟังว่าการในที่ว่าวันได้ออกทีวีไปนะครับนะฮะมันคาใจประชาชนอยู่ที่เขามีผ้าแดงมีมะนาวมีธูปมีเทียนมีเงินเหรียญบาทมันมาหมายความว่าไงบางทีมันเนี่ยมันไม่ใช่เป็นการสะเดาะเคราะห์ครับเป็นการเกี่ยวกับด้านไสยศาสตร์มนต์ดำสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ เมื่อวานก็ไปออกทีวีรายการของบุ๋มปนัดดาก็คุยเรื่องนี้แหละครับ กำลังดังมากกับโลกโซเชียลครับนะฮะ มันเป็นที่มาที่ไปของว่าเขาแบบว่าหนึ่งการแบบเนี่ยทำแบบนี้มีมะนาวนี่ก็เรียกว่าทางเหนือเขาเรียกว่าเป็นการผ่าจ้านทำให้คนเลิกล้างจากกันไป นะฮะอีกซีกหนึ่งจะทิ้งแม่น้ำอีกซีกหนึ่งไว้ข้างบนครับนะฮะกดไลค์กดแชร์ครับเข้ามาเยอะครับเข้ามาดูเยอะๆเลยครับยินดีครับ นะฮะทั้งสองเครื่องสามเครื่องเลยครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีอีกเครื่องหนึ่งครับนะสวัสดีครับเครื่องนี้ก็สวัสดีด้วยครับนะฮะเน็ตแอร์มาแล้วครับ ใครจะมาสักเสกเลขยันก็มาได้นะฮะสักเสกเลขยันลงหน้าทองสักสาลิกาลิ้นทองผัวหนีเมียหนีผัวโยกเมียแยกผัวแตกเมียจากพ่อตาไล่เมียยายตีก็ต้องมาหาเน็ตแอร์ครับมา ให้ช่วยเหลือก็ยินดีครับ อยู่ที่ไหนอยู่ที่หมู่บ้านปิเจริญโครงการ3บ้านเลขที่ 310/474 ซอย 2A ครับยินดีครับ กดไลค์กดแชร์เข้ามาดูเยอะครับ มาแล้วครับไม่ได้ไลฟ์กดเลยไม่ได้ไลฟ์สดมานานแล้วหลายวันแล้ว ร่วมเดือนแล้วเป็นเดือนแล้วครับ มาเลยครับจะสอบถามเรื่องอะไรก็ยินดีครับจะมาบูชาวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังเป็นทางเมตตามหาเสน่ห์ก็ยินดีครับหรือจะโทรศัพท์มาคุยก็ได้ครับ0เนี่ย655516509หรือว่า0เนี่ย958375455ครับมี2เบอร์ครับสนใจก็มา วันนี้มีรายการทีดีเพชร
สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดี
มาเยี่ยมเยียน
วันนี้
จะมาทำเกี่ยวกับด้านไอ้ จิตวิญญาณนะฮะจับจิตวิญญาณมันมีจริงหรือไม่นะฮะ
ถ่าย นะครับ
ก็ยินดี
ทาง
ครับ กดไลค์กดแชร์เลยครับ
อาจารย์แอร์
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ จำได้ครับ ครับผมสวัสดีครับ ยินดีครับโอ้กลุ่มศิลปิน ครับหนุ่มสายหนุ่ม สายกลุ่มอะไรรักเพื่อนครับผม ครับยินดีครับ หนู มาอ่านมาดูหน่อยซิว่าใครนั่นมาดูหน่อย อ่านหน่อยสิ มาอ่านหน่อยมาจากไหนครับผมนั่นดูเด็กๆก่อนผู้หญิงมาเลยมานี่ให้หลานมาอ่านพี่
น้อยมาตาดีๆ มัน
โอเค
ก็หนูดูที่นู่นได้ไหมไลฟ์สดอ่ะมีเพื่อนเป็น
นั่งตรงนี้ นั่งตรงนี้ลอง
นี่เครื่อง
เพื่อนอ่ะ
นั่งตรงนี้ได้ไหม
ผ่านไหม ถ้าผ่านก็บอกแล้วนี่
มีอีกเครื่องไหมล่ะ โทรศัพท์อ่ะก็
อ๋อ
ดูไลฟ์สดนี้เลยแล้วก็บอกอาจารย์ไม่ต้องมา
นี่ดูนี่ดูเร็วบอก พูดอย่างนี้เลยไม่ได้ไม่ชวนดูอย่างนี้แล้วบอกอาจารย์
ดูแล้วก็บอกได้แล้วก็อ่านเลยว่าขอบคุณใคร
จะง่ายกว่า
ขอบคุณชื่ออะไร
เหมือนไลฟ์ขายสินค้า
เอาไม่นั่งดูก็ได้นั่งดูก็ได้
นู้นก็ได้
เนี่ย
บอกมาใครบ้าง
อย่าไปบังกล้องนั่นนะ
คุณ คุณวิสรุตถามว่าทำยังไงให้สาวรัก
เดี๋ยวสาวรักก็ทำมีสีพึ่งครับนะฮะสีพึ่งมหา
อืม
ใช่
เสน่ห์ หนุมานหลวงพ่อดี หนุมานหลวงพ่อดิ่งสิงห์หลวงพ่อเดิมแป้งเจิมท่านมหาสมชายด้านพายก็ต้องเรียนแอร์ครับ
ครับสวัสดีครับ
นะฮะถ้าสนใจก็มาทางด้านเมตตามหาเสน่ห์สีพึ่งผมนี่นะหูนี่หัวกะโหลกสามหัวถ้าทำตอนนี้ติดคุกครับทำตอนนั้นตอนบวชอยู่ครับ
วันนี้มาอาจารย์แอร์ครับ มาถ่ายทำ นะครับ
ครับยันท่านบวชอยู่ครับหนุมานหลวงพ่อดิ่งสิงห์หลวงพ่อเดิมแป้งเจิมท่านมหาสมชายด้านพายก็ต้องเนนแอร์อยากจะบูชาวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังได้ครับใครอยากดูดวงชะตา
แล้วก็มาสีเพชรนะครับ
add ไลน์นะไอ้นั่นเลยครับไอ้อะไรนะ
จะทำ
ไอ้
ช่องนะครับช่อง
inbox มาได้เลยครับ inbox มาได้เลยครับอย่าดูให้ละเอียดเลยครับ
คน เจ้าวิญญาณนะครับ
นะยินดีครับนะกดไลค์กดแชร์ก่อนใน inbox มา ครับขอบคุณมากครับที่หัวจะขอหัวใจรัวๆหน่อยครับมา100 กว่าคนแล้ว นะกดไลค์กดแชร์ทีครับ นานๆมาทีหนึ่ง ก็วันนั้นก็ไปออกทีวีเมื่อวานออกทีวีก็วันอาทิตย์วันพรุ่งนี้ฮะประมาณ5 โมง 11:15 นาที จะมีการเนี่ยออกทีวีเคลียร์ให้จบครับของรายการบุ๋มปนัดดาช่อง 18ครับ ถ้าสนใจก็มา จะมาทำเรื่องผัวเรื่องเมียถูกกระทำย่ำยีผัวโยกมีแยกผัวแตกเมียจากพ่อตาไล่ <coughs> แม่ยายตีก็ต้องมาหาเณรแอร์ครับ
ให้
จะมาดูดวงชะตาก็ยินดีครับ นะ จะมาสักเสกเลขยันก็ได้ครับตอนนี้โรคโควิดมาแน่มันนั่นอยู่ครับ สักพักหนึ่งครับ
ค่ะ คุณธนาทรัพย์ถามว่าชีวิตการเงินไม่ค่อยดีเลยครับติดขัดอะไรหรือเปล่า
เกิดปีอะไรอ่ะ
อืม
แล้วก็คุณวิษณุ
ต้องดูดวงชะตาครับ inbox มาเลยครับ inbox มาเลยครับ
มาถ่ายทอดสดเลยนะครับ
inbox มาได้เลยครับอย่าดูหลังไมค์ครับ
ช่วงนี้
ตอนนี้ไม่ต้องดูหน้าไมค์นะฮะตอนนี้ดู
อยู่กับอาจารย์แอร์อยู่ครับ
ได้แต่ว่ามันเวลามันไม่พอครับ บูชาสีผึ้ง
เป็นไงไพศาล
น้ำมันพายเดนแอร์หุงที่หัวกะโหลกสามหัวตายหงตายลอยน้ำเตะของกลมหงเจ็ดวัดเจ็ดป่าช้าเจ็ดหนทางสามแท่งว่า 108 ว่าตี 108ตีหนาม108หนังกระดูกผี 109วัด 109 ป่าช้าบทผสมเสกเข้า
เอาของดีๆไหม เนี่ยปิดนะกดตรงนี้ กดตรงนี้กดข้างล่างเนี่ยเวลา นั่นกด
น้ำมันช้างตกมันจากมือสุรินทร์น้ำมันตาปลาประยุจากสุราษฎร์น้ำมันกุมารทองรุ่นแอร์ติดคุกติดคนยังบ้าหมายังรักผัวยังกลับเมียยังหลงครับ จะมาดูดวงชะตาได้ครับนะฮะค่าครูเท่าไหร่ก็เดี๋ยว inbox เข้ามาถามสอบถามได้เลยครับสอบถามได้ครับ จะดูดวงชะตาก็ยินดีครับ inbox มากดไลค์กดแชร์ก่อน5ไลค์5แชร์5กลุ่ม จะดูให้ครับไม่คิดเงินแล้วครับ
จะไปหาอาจารย์ได้ที่ไหนคะ
หมู่บ้านปิดเจริญโครงการ3ครับ ดอนเมืองครับบ้านเลขที่ 310/474 ซอย 2A ครับ
อาจารย์กลับมาหนองระกำบ้างไหมคะไปไม่เจอ
อ๋อไม่ได้กลับไปเลยครับช่วงนี้อยู่ที่สระที่กรุงดอนเมืองครับไม่ได้กลับไปเลยครับ ตรงนี้ไม่ได้ไปไหนเลยครับอยู่บ้านอยู่สำนักเนี่ยหรือจะโทรศัพท์มาสอบถามก็ได้ 095 837 5455 หรือว่า 065 551 6509 ครับ
ครับติดต่อมาได้นะครับใครจะดูดวงนะครับ
จะออกเหรียญรุ่นแรกบ้างหรือเปล่าคะ
ออกไปแล้วครับตอนนี้ไม่ได้ทำอะไรทำเตสีพึ่งมหาเสน่ห์ทำกุมารทองจะมีการปลุกเสกแหลกขุนแผนวันเสาร์นี่ครับขุนแผนสารสถานไปทางเมตตามหาเสน่ห์ มีมวลสารอย่างดีครับ เกี่ยวกับด้านแต่เวทมนต์พระคาถาครับผงอิทิเกผงปัตมังผงพุทธคุณผงไงนั่นเลยครับใช้การบูชาก็ได้ครับขุนแผนมีองค์เป็นร้อยขึ้นไปครับ เป็นร้อยไปถึงเนี่ย1,000ครับ องค์ละร้อยก็มี99ก็มีครับ สนใจบูชาได้ครับขุนแผนครับมหาเสน่ห์ มีโชคลาภทางด้านการงานและการเงิน
เลี้ยงกุมารเลี้ยงพายดีไหมคะ
มีเลี้ยงกุมารกุมภายก็ได้ครับมีครับ
เลี้ยงเยอะๆบูชายังไงคะ
ก็บูชามีครับมี inbox มาถามได้ครับ inbox มาได้เลยครับมีวิธีการเลี้ยงมีวิธีการทำให้เกิดความเฮี้ยนความขลังเกิดขึ้นครับ บางคนไม่รู้จุดรู้สูตรแต่เลี้ยงมันก็ไม่รู้ครับจะทำยังไง
ค่ะ อาจารย์อยู่จังหวัดอะไรคะ
ตอนนี้อยู่ที่ดอนเมืองหมู่บ้านปิเจริญโครงการ3ท่านสบายดีนะครับ อาจารย์ก๊อฟ บิ๊กจุกเป็นไงบ้าง บิ๊กจุกสบายดีใช่ไหมเป็นไงบ้าง
ครับวันนี้ผมก็มา
นะกดไลค์กดแชร์ที่บิ๊กจุก
ให้ การเป็นพิธีกร
สนใจบูชาขุนแผนต้องทำยังไงคะ
เกี่ยวกับเรื่องของวิญญาณนะครับอีกช่องทางหนึ่งของ
ก็บูชาได้เลยครับมาบูชาได้ครับนะฮะดูในเพจในไลน์มี
YouTube ของ TTV ออนไลน์นะครับซึ่งผมมีอยู่ช่องหนึ่งช่องกีฬานะครับแต่ก็ยังไม่มีเวลาทำ
ในไลน์อาจารย์เบนแอร์ในเพจก็มีครับในเพจมีครับ
นะครับ
ดูในเพจได้บูชาได้ราคามีบ่งบอกราคาไม่แพงครับไม่แรงครับ
คนดู เป็น ร้อยๆนะครับ
แต่ของดี
เป็นร้อย เป็นล้านวิวที่
ยุคนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีก็ขายไม่แพง
เป็น dealer ของ YouTube อยู่
หนูโดนโกงเงินต้องทำยังไงดีคะ
ก็เอาโกงไงก็ทำพิธีกรรมให้เอาคืนได้ มาคุยได้เลยครับมาพบผมได้เลย มีผัวหนีเมียหนีโดนโกงหนี้โกงสินที่ทางขายไม่ได้ต้องใช้ดินใช้โฉนดมาทำพิธีกรรมให้ขายที่ดินได้ ครับ
คนคบทุกวันนี้จะเป็นเนื้อคู่กันไหม
ก็ต้องเดี๋ยว inbox มาถามดีกว่าครับ inbox ดีกว่าครับ
มีคาถากำกับสีผึ้งไหมคะ
มีครับ มี รถก็ต้องมีกุญแจรถต้องมีน้ำมันถึงจะวิ่งได้ต้องมีคาถาอยู่แล้วครับ
บอกที่อยู่อีกทีนึงได้ไหมคะ
อ๋อบอกที่อยู่หมู่บ้านปิเจริญโครงการ3บ้านเลขที่ 310/474 ซอย 2A ครับ บอกเบอร์โทรด้วยหนูบอกเบอร์โทรเขาด้วยเอาโทรศัพท์ไปเบอร์โทรบอกเขาด้วยบอกอยู่ที่ไหน
พิมพ์
พิมพ์ได้ไหม
มันปักหมุดไม่ได้
นะปักหมุดได้ไหมปักหมุดได้
เดี๋ยวมันก็ไม่เห็นแชทอีก
นะ
ปักที่หลังนะ
อ๋อ
เบอร์โทรศัพท์อยู่ที่หัวคลิปอะค่ะ
โอ้คิดละดีแล้ว โทรมาได้ครับยินดีครับ ถูกกระทำย่ำยีถูกเข้าถูกของถูกเสน่ห์เลขกลมนต์ขลังเราแก้ไขได้ครับดูดวงชะตาโหราศาสตร์ เกี่ยวกับด้านแดนั่นครับมาได้ ตั้งบนนี้ก็ได้มั้งนี่ได้ไหม ตั้งบนนี้ได้ไหม
สูงไป ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อาจารย์ยังสักให้อยู่ไหมคะ
สักอยู่ครับสักหัวใจคุก สักแกมันนะมหาประสบความสำเร็จ สักเสกเลขยัน ตอนนี้ลูกศิษย์มาน้อย
คุณแหม่ม
โดยมากจะมาทางด้านโทรศัพท์
คุณแหม่มบอกว่าสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับคุณแหม่มครับ
มีอะไรช่วยเรื่องการงานเรียกงานเข้ามาบ้างคะ
มี โดยมากจะบูชาสีพึ่งไปทางเมตตามหาเสน่ห์ทำให้คนรักหน้าที่การงานและการเงินครับ
มีคนอยากเช็คองค์ที่อยู่กับตัวผมได้ไหมคะ
ได้ครับเดี๋ยว inbox มาเลยได้เลยครับ inbox มาได้เลยครับ กดไลค์กดแชร์ก่อน5ไลค์5แชร์5กลุ่มก่อนครับ
นะครับตอนนี้เราถ่ายเนี่ยตามคอนเซ็ปต์เลยนะครับ เป็น สแกนนะครับวิญญาณนะครับ
ไอรายการอะไรนะที่จะทำต่อไปในรายการเลยนะ
เกี่ยวกับวิญญาณนะอาจารย์เกี่ยวกับวิญญาณ
จิตวิญญาณคนล้าท้าผี
ครับ
หรือแบบไหน
อ๋ออาจารย์ว่าใช้ชื่ออะไรดีครับผมอาจารย์เป็น
คล้ายกัน
เดี๋ยว
ผู้นำเรื่องนี้ผู้รู้
ครับผมได้ครับได้ครับ
คล้ายๆกัน
วิญญาณมันมีจริงไหมฮะ
มีจริงครับจิตวิญญาณมีจริงอย่างแน่นอนครับ ภูตผีปีศาจมีจริงภูตผีปีศาจมีทุกหย่อมหญ้า
นะครับตอนนี้ก็
ทุกเอาอย่างเขาตายไปแล้วอาจารย์เขาตายไปแล้วเสร็จเนี่ยใน
ซื้อ
ตาย
พื้นที่
ไฟ
ไปแล้ว
เนี่ยเขาอยู่
นะครับ
ครับ
กำลังดำเนินการอยู่นะครับที่
ตรงนั้นไหมหรือออกจากพื้นที่ไปร่าง
มันแล้วแต่จิตวิญญาณจะล่องหนครับว่าตายไปแล้วหรือว่าคนเรายังไม่ถึงอายุสมมติอายุ 50 หรือ 60 70หมดอายุขัยมันตายอายุ20 กว่านี่อย่างว่าจิตรถอุบัติเหตุจิตวิญญาณเข้าสู่ร่างกายไม่ได้ก็ต้องตายไปแล้วก็ไปเป็นผีวิร่อนเล่นพเนเล่พเนจร
ใช้ความร้อน ของวิญญาณนะครับ ก็จะไปทำนี่นะครับ จะโดยมีอาการเลยนะครับ
นอกจากญาติพี่น้องก็จะทำบุญอุทิศกุศลไปให้เจ้ากรรมนายเวรหรือว่าให้เขาไปผุดไปเกิด มันทำบุญไว้ครับ นะบุญเราทำกรรมเราจะไปสร้างมัน ครับ จิตวิญญาณมีจริงครับ ผีมีจริง
อย่างสมมติว่าอย่างบ้านเนี้ยมีคนตายอยู่เราเข้าไปเนี่ยเขาเห็นเราไม่เห็นเขาเนี่ยสามารถที่จะเขาทำร้ายเราได้ไหม
เห็นได้เขาได้ไม่ได้ถ้าให้เขาเห็นเขาก็ได้มีน้ำยาทาตามีของทาตาให้เห็นผี
อืม นี่แหละสำคัญนะตรงเนี้ย
ครับผมนะ โดยมากสมัยโบราณเขาจะใช้ขี้เถ้าที่เขาเผาผีเนี่ยเอามาทาตาแล้วโกงโกงมองเห็นผีมีวิธีการทำสูตรตามสูตรมันหมดฮะ มี
ทุกวันนี้ยังทำได้ไหมครับ
ทำได้สิมี ไอ้คนเห็นผีอ่ะ มีสูตรหมดนะฮะ
ผู้
จิตวิญญาณ
ชม ผู้ฟังที่อยู่ทางไลน์หรือทางเฟซหรือทาง YouTube ต่างๆนะถ้ามีข้อสนใจอยากถามอาจารย์เรื่องวิญญาณที่อยู่
ครับจิตวิญญาณมี
ที่บ้านแล้วมันมีอะไรแปลกๆหรือทำยังไงอะไรเนี่ยถามอาจารย์ได้เลยนะครับไม่ต้องมาถามผมอะถามผู้รู้
ครับผมได้ ครับหรือจะขับไล่วิญญาณหรือว่าจิตวิญญาณถอดถอนถูกเข้าถูกของถูกกระทำย่ำยีถูกคุมผีคุมคนคนชมก108บางทีผีดีผีให้คุณก็มีผีให้โทษก็มี
อืม
เหมือนการเลี้ยงกุมารทองบางคนเลี้ยงขึ้นไปเลี้ยงขึ้นบางคนเลี้ยงยิ่งมียิ่งจนนะฮะ มันเป็นอย่างนั้นบางคนมีกุมารทองยิ่งถูกหวยรวยเบอร์ร่ำรวย ก็มีครับแล้วแต่อยู่ที่การปฏิพฤติปฏิบัติครับ นะทำด้านกุมารทองด้านสีพึ่งมหาเสน่ห์ผลยังบ้าหมายังรักผัวยังกลับเมียยังหลงครับสีปากทาคิ้วทาหน้าไปธุรกิจการงานค้าขายทาสีพึ่งทาหน้าร้านทองติดไว้ละ3 แผ่นให้เกิดความรัก กดไลค์กดแชร์มาเยอะนะครับกดไลค์กดแชร์มาเยอะเลยครับ
ใช่นะใครจะถามเรื่องอะไรก็ถามมาได้เลยนะครับถามมาเลยครับมีไหมครับ
inbox มาได้เลยครับ inbox มาได้เลยครับ
อาจารย์มีวิธีทดสอบวิธีเห็นดวงวิญญาณได้ด้วยตัวเองไหมคะ
ได้มีครับ สนใจมาหาได้เลยครับปรึกษาได้เลยครับ
ว่างทุกวันไหมคะ
ก็ว่าง โทรมาก่อนก็ได้โทรมาจองคิวก่อนก็ได้ครับ
เปิดสอนตำราที่อาจารย์ร่ำเรียนมาบ้างหรือเปล่าคะ
ยังไม่เคยสอนให้ใครเลยครับ จะสนใจก็มาอยากจะศึกษามาได้ อยากจะศึกษาก็มาทางด้านสิ่งลี้ลับอะครับ inbox มาถามได้เลยครับ inbox มาในเพจในนั่นได้เลยครับยินดีครับ
น้ำมันพรายหมดหรือยังคะอาจารย์
มีอยู่ครับมีอยู่ พอมีอยู่ครับแต่สนใจก็รีบบูชาได้น้ำมันพายมี นะผงอิทิเกมี เรียกคนรักกลับได้ มีหมด ต้องใช้รูปผัวรูปเมียชื่อนามสกุลวันที่ไปเกิดมา ถ้าอยากจะบูชาวัตถุมงคลเครื่องรางขลังก็ยินดีครับมีตะกรุดมี วัตถุมงคลหลายอย่างกุมารทองชอบสายไหนครับตะกรุดมหาระงับตะกรุดโสรสมงคล เป็นทางมหาเสน่ห์เป็นทางให้คนรักอะฮะทำข้าอยู่ยงคงกระพันตรีคาดแคล้วจากอันตรายทั้งปวงป้องกันภัยต้องการผีปีศาจจาราทุต้องการสกุลใส มนต์ดำแก้ไขได้ครับ อย่าลืมวันพรุ่งนี้ครับ นะฮะ11 โมง ช่อง18ครับ นิว18ใช่ไหม
ใช่ใช่
ครับรายการของบุ๋มเคลียร์ให้จบครับ การเนี่ยพอห่อผ้าแดงมันเป็นยังไงที่เขาลอยน้ำที่เกิดเหตุที่ต่างจังหวัดครับ สนใจดูได้เลยครับ กดไลค์กดแชร์พี่ครับกดไลค์กดแชร์เลยครับ ใครจะดูดวงชะตาก็กดไลค์กดแชร์เข้ามา inbox มาเลยได้เลยครับ จะดูให้ครับ
ตะกรุดสนล็อตเท่าไหร่คะ
ราคาเยอะ inbox เข้ามาถามได้ครับ อยากจะถามได้ราคาเท่าไหร่ ก็ inbox เข้ามาถามสอบถามได้ครับยินดีครับ
อาจารย์เดี่ยวบอกว่าคิดถึงเณรแอนะคะ
ครับขอบคุณมากครับกดไลค์กดแชร์เลยครับ
มีคนอยากได้ของค้าขาย
มีของเมตตาค้าขายทำให้คนรัก ซื้อง่ายขายคล่อง
สนใจอยากได้กุมาร
มีครับกุมารทองมีครับ สนใจบูชาได้เลยครับ
รับลูกศิษย์ไหมคะ
รับทุกวันน่ะ มาได้เลยครับ ถ้าอยากจะบูชาวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังอยากจะมาสอบถามเรื่องราวต่างๆก็ยินดีครับมาได้เลยครับจิตวิญญาณขายที่ขายทางผัวโยกมีแยกผัวแตกเมจากผัวตาไล่ปิยาตีมาหาได้เราทำพิธีกรรมต่างๆได้หมดครับ เอานี่ก็พอสมควรเวลาแล้วนะฮะ ถ้าติดต่อกดติดต่อตามด้วยครับเอาแค่นี้ก่อนขอให้โชคดีมีชัยท่านผู้ชมที่เคารพรักครับขอให้โชคดีมีชัยท่านมีชัยจะนอนหลับให้ได้เงินหมื่นจะตื่นให้ได้เงินแสนจะแข่งแขนให้ได้เป็นล้านแก้วแหวนเงินทองไหลมาที่มาขอให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมาทีขอให้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยพ้นอุปสรรคพ้นปัญหาธุรกิจการงานและการเงินขอให้ร่ำรวยครับอายุวัณโณสุขังพลังสาธุสาธุ จบ
ครับท่านผู้ชมก็ เนี่ยครับจาก ปากของอาจารย์แอร์นะครับท่านที่ประสบปัญหาชีวิตนะครับ ชีวิตก็ ราบรื่นนะครับก็ เป็นที่พึ่งทางใจได้ก็
ครับอาจารย์ไลฟ์
ดูนะครับ ซ้ำนะครับก็
ผ่านให้ชมนะฮะใครที่ข้องใจเรื่อง
นะครับ
ต่างๆนะครับ วัตถุมงคลก็สถานที่ต่างๆ ก็อาจารย์บอกไปหมดแล้วนะครับนะใครที่สนใจก็มาคุยกับท่านได้เลยนะครับ
ก็ขอ
ที่ตำหนักที่สำนักนี่แหละนะครับอาจารย์เนนแอร์
ที่นี้ก่อน นะครับ
ต้อนรับอยู่นะครับ
เดี๋ยวเรามาชมกันใหม่ นะครับ สวัสดีครับที่ติดตามชมนะครับ
ดูน้อยมึงมากระทันหัน